สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของฮิวนะคะ เราก็มีดินเนอร์พิเศษกันนิดนึง ไปทานดินเนอร์กันเป็นแบบ taste menu อะค่ะ มันก็จะเป็นแบบอาหารชิ้นละไม่เยอะอะค่ะ มาเยอะๆ แต่ว่ามาเยอะๆ มาหลายๆจาน เขาเรียกว่าเป็น taste menu ค่ะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรนะคะ อาหารวันนี้มันมันแล้วแถม list รายการเมนูอาหาร เขาก็ไม่ได้ส่งมาให้เราค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยโอเคไปเซอร์ไพรส์ดูกัน ระหว่างทางนะคะก็มีอุบิเหตุตรงสี่แยกใกล้ๆหมู่บ้านเราค่ะเพื่อนๆ ตื่นเต้นเลย ร้านอาหารนะคะก็จะเป็นเชฟมาจากประเทศสวีเดนนะคะ เขาแต่งงานกับคนอังกฤษแล้วก็มาทำเชฟที่นี่ อาหารก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ คำเล็กๆ คำเล็กๆ เดี๋ยวจะเปิดเสียงให้เพื่อนๆฟังบรรยากาศนะคะ แล้วก็ตอนหลังๆก็จะมีแต่ภาพของอาหารนะคะ เพราะว่าภายในร้านอาหารค่อนข้างเสียงดังค่ะ อร่อยไหม นี่นะคะก็เป็นหน้าตาของอาหารที่โอทานเนาะ เขาเรียกว่าเป็น Testing menu ค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นอาหารแบบจานเล็กๆ เหมือนแบบเอามาให้ชิมอ่ะ เป็นคำๆค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกๆโอก็แบบโอ้ฮิว ฉันไม่อิ่ม ฉันฉันกินแล้วมันไม่อิ่ม พอนั่งกินไปสักพักหนึ่งเขาเสิร์ฟขนมปังเท่านั้นแหละ <laughs> แล้วก็กินต่อกินต่อมาเรื่อยๆ จนถึง จนถึงของหวานเนาะโอกินของหวานอันแรกมันจะเป็นไอศครีมเนาะโอ้บอกฮิวว่าพอเถอะฉันอิ่มมากจนโอต้องร้องขอชีวิตนะเพราะว่าอิ่มจะถามว่าอาหารรสชาติอร่อยไหมอร่อยค่ะ มีมี texture มีอะไรอร่อย แล้วก็ช่วงท้ายๆที่เขาเสิร์ฟของหวานเขาก็จะมีเสนอชาค่ะว่าจะดื่มชาด้วยไหมอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้จ่ายเพิ่มเราก็ไม่รู้ว่าจ่ายเพิ่มเนาะก็พากันสั่งคนละชิ้น <laughs> ที่จะได้มันต้องจ่ายเพิ่ม คือของหวานนี่คือจนเรากินกินไม่หมดค่ะเพื่อนๆต้องเหลือทิ้งเอาไว้อะค่ะเพื่อนๆมันหวานเนาะแล้วเราก็อิ่มมากแล้วด้วย
I'm not eating this.
นี่นะคะค่าความเสียหายสองคนทั้งหมดสองร้อยกับยี่สิบห้าปอนด์โอกาสพิเศษวันเกิดครบหกรอบของฮิว <laughs> แล้วเราก็กลับมาบ้านค่ะ มาได้รับ message จาก WhatsApp ของลูกชายฮิวค่ะ ส่งเพลง Happy Birthday มาให้ Mommy.
You ready?
Yes.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear.
It's not having the effect I wanted. Wasn't that the initial, showing the initial pissed off. Hey, Tiki. Well, you are a bit fluffy. Thank you so much. Oh, thank you so much. Although an electronic music background would have been a nice touch. Oh, not going to bite me at all, you see.
นี่ของที่สั่งจากร้านไทยนะคะ กล่องใหญ่เบ้อเริ่มเลย มาแอบดูในกล่อง อู้ดีใจเด้ ผักสดยังสดอยู่ มีหอมเปรย์ค่ะเพื่อนๆ ภาษาอีสานเรียกหอมเปรย์ บางคนก็เรียกผักชีใบเลื่อย แต่ภาษากลางที่ถูกต้องเขาเรียกว่าผักผักชีฝรั่ง แล้วก็มะละกอ อยากกินตำบักฮุ้ง มะละกอสองลูก แล้วก็ใบเตยค่ะ ซื้อมาเพราะว่าเผื่ออยากทำขนมไทยเนาะ เผื่ออยากแต่ซื้อมาเลยสองแพ็ค เดี๋ยวโอว่าจะแช่ฟรีซ น่าจะรอดชีวิตได้จากการแช่ฟรีซ แล้วก็ปลาร้านี้เห็นน้องจอยบอกว่าแม่เหรียญอร่อย ก็เลยลองสั่งแม่เหรียญมากิน ขวดเดียวเพราะว่ากลัวผิดหวัง แล้วก็อันนี้ซื้อมาแช่แข็งค่ะ กระชาย มาแช่แข็งไว้ใช้ก็อาจจะต้องหั่นเก็บ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นพอชั่น เป็นปริมาณที่เวลาเราทำอาหารเนาะ แล้วก็ข่า แล้วก็พริกป่น สองปอนด์ห้าสิบเก้า แล้วก็อันนี้ บ้านโอกินเยอะก็คือพริกแกงเผ็ดนะคะ กับพริกแกงมัสมั่น ของยืนพื้นเลยที่บ้านนี้ต้องมี เพราะว่าสามีชอบกินสองอันนี้ แล้วก็เครื่องปรุงอันนี้นะคะ ซอสหอยนางรม พ่อแบบยังอยากชอบไว้กินกับผัดผักกับผัดกะเพราอะไรเงี้ย แล้วก็น้ำปลายี่ห้อนี้ แล้วก็พริกเผาค่ะ เอาไว้ใส่ต้มยำกุ้ง แล้วก็อันนี้ค่ะ กะทิยกลังเลย ยี่ห้ออร่อยดี โอว่าเอามาทำแกงเป็นรสชาติที่โอรับได้ โอชอบมันมากกว่ากินชาวเกาะค่ะเพื่อนๆ โอก็เลยเอา อร่อยดี อาหารเย็นวันนี้นะคะ เป็น slow cook rogan josh กับ sweet potato นะคะ นี่ slow cook พริก เอ่อ มันเป็น มันเป็นพริกแกงอินเดียชื่อ rogan josh นะคะ ซื้อที่เทสโก้ วันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ Happy Halloween <laughs> เราเข้ามาในเมืองมาซื้อไข่ กับขนมปัง sourdough เหมือนเดิมค่ะ อะไรลูก เฮ้ what you want? Wow. Alright, where you wanna go? Tell mommy. You wanna go out? Wanna go out? เปียก ฝนยังตกอยู่เลยลูก หืม ไปว่าฝนตกนะ อ่ะ ไป ไม่ไป <laughs> ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะคะเพื่อนๆ โอกับฮิวจะจัดให้มันสนุกกว่านี้ <laughs> เหมือนที่ทำที่ เอ่อ บ้านเช่าที่โออยู่ที่พัทยาเนาะ ที่หลอกเด็กๆจนเด็กกรี๊ดนะคะ <laughs> ปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าเอาใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย